นะคะ หวานกรอบ
อันนี้เป็นละมุดไอ้น้ำนาลายทองค่ะ
เหรอ
ลูกจะยาวๆเรียวๆอะ
ไปถึงก็แช่น้ำแล้วก็ลงหลุมนะคะ
เอ๊ะอันนี้แก่แล้ว
แท้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีอันที่ออกดอกแล้วก็มีอันเนี่ย
ฮะ
เนี่ย ออกดอกเนี่ยเป็นดอกสีขาวอะ
ต้นเท่าไหร่นะ
เนี่ยต้นที่กี่บาท
เอาหนูที่เข้าไปแล้วเข้ากับเข้ากับนู้นนะ
ถูกหน่อยก็ได้นะ
ให้ฟรีก็ให้เธอขับผ่านตลอดเดี๋ยวก็มาแวะ
ถูกหน่อยก็ได้
คาดว่าน่าจะลงดินมั่ง
อีกอ่ะ ไม่ได้หนเดียวนะคะนั่น ผักชีฝรั่งพี่น้องเอ้ยงามงาหลาย
เอาสักสิบต้นนี้
ผัก
ต้นมันจะแพงไป
นี่เอานี่
ผักชีเลื่อย
นี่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 
นี่ที่เด็กของแถมอะ
ยำ ใส่ยำ
เอา
แถมนะเขาไว้เนี่ย
มาแล้วพระเอก
ไหนต้นใหญ่
พระเอกมาแล้วนอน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 พระเอกมาแล้ว
โอ้ต้นใหญ่ๆแล้ว
นอนนอนนอน
โอ้ตาลายแล้วเนี่ย
นอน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  นอน
ต้นใหญ่ๆ
นอน
ต้นใหญ่ๆไป บอกจริงๆป้าไม่ตาย
นอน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  น่ารัก
นี่ใหญ่ไหมเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ใหญ่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ข้างหลังเนี่ย
มาอีกแล้ว
นี่ต้นเดียวอีกทีนะ
จ๋า
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่า
ต้นใหญ่
อืม
ไม่ต้องกลัวมันจะแตกข้าง
แวะมาซื้อต้น มะแข่น
ใหญ่ไม่ต้องกลัว
นะคะพี่น้องเอ้ย
ต้นอะไรอ่ะ
ซื้อมะแข่น
ก็มาลุม มาลุมไปบ้างก็ได้
เออ
ซื้อมะแข่น
เหลือเท่านั้นแล้วหมดแล้ว
น่ารักไหม
สองต้นก็พอมั้ง โอ้ยทำไมมันเจ๊
แตกเลย ติดไป ติดเอาใส่เอาเอามาลุมมาเลยเต็มต้น
ฮะ
มองนก
เต็มต้น
เสียงนก
ใส่นี่ เอาใส่นี่ไป
แล้วใส่ไปเถอะเบียดเบียดกันหน่อย
รถไอ้นะ
รถปิกอัพ
รถไอ้มีราคาไหม
โอ้แต่ของเต็มเลยนะ
อย่าไปทำร้ายต้นละมุดสิ
ละมุดไปลงสักสองต้นนั่นนะ
บ้านก็มีอยู่ค่ะ
มีไหม
กะเพราเยอะกะเพรา
มีไหม
นี่กะเพรา
เยอะ
ไอ้มีจะแถมไปให้โน่นแล้วใส่กล่องนั้น
เพราเยอะ
กะเพราเยอะ
จ้ะ
ถ้าเป็นกะเพราแดงนี่ก็นั่นเลยใช่ไหมคะ
อืม เจ้าสวยแท้เจ้าสวยแท้เจ้าชื่ออะไรนะ
ชื่อตะเปีย
ชื่อตาเปียก
และไอ้นี่ต้นเท่าไหร่ที่สวนนั่นแหละ
ต้นละหกสิบ
ไอ้นี่ต้นอะไร
ยอ
มะม่วงหาวมะนาวโห่เอ้ยไม่ใช่ดินี่ต้นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นะ
อ่าสาริกาลิ้นทองค่ะ
วิสาลิกาลิ้นทองพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะเรียก
รู้จักไหม
เรียกลูกค้าดี
พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เพื่อนๆนี่สาลิกาลิ้นทองใคร
ยูทูบเบอร์
อ่ะ
อยากได้บ้าง โถ
ต้น
นี่
สวยนะ
ต้นทองหลางไม่มีอ่ะ
โถนี่สาลิกาลิ้นทองดูนี่
ไม่มีอะ เรียกทรัพย์เรียกเงิน
หาแต่แปลก
ทำยูทูบนะ
อ่ะ
ทำ ยูทูบเสียงนี่แจ้วแจ้วเลยนะจ๊ะนี่สาลิกาลิ้นทอง
ๆหาแต่ต้นแปลก
อ่ะ
พวกท่านจะได้เงินก็เพราะสาลิกาลิ้นทองนะคะ
เหลือต้นเดียวแล้วหมดแล้วจ้าสายตาลิ้นทอง
พี่ยูจะต้องจ่ายนะคะ มีนานนานนานใครอยาก
ตาย
ๆนี่ต้นเท่าไหร่
เห็นเนี่ย สาลิ